สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ส พาโชคครับช่วงนี้กะเป็นช่วง เริ่มต้นขบวนแห่ครับท่านผู้ชมครับตาม ส พาโชคมาครับเดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ้งขบวนแห่ครับ ขบวนแห่ต้อนรับปู่กุดแห่ครับ สวัสดีครับปู่สวัสดีครับ
สาธุจ้าสาธุจ้าชัยบารมีชัยบารมี
สาธุสาธุปู่ มาแต่ไสนอปู่ครับ
กูมาแต่หนองบัว
โอ้ปู่มาจากหนองบัวครับ
จ้ากูมาจากหนองบัวเด้อ
มาร่วมงานมาปู่
จ้ามา
ครับ ครับนี่แหละครับท่านผู้ชมคือปู่ฤาษีเทพอินท่าครับ รถรถของเพิ่นครับเบิ้งทะเบียนรถของปู่ฤาษีเทพอินท่าครับ หนึ่งห้าศูนย์เก้าครับหนึ่งห้าศูนย์เก้าครับเป็นเลขสวยครับ อืมนี่ครับของเลขปู่อิน ปู่ฤาษีเทพอินทา มาจากไสเนาะครับมาจากหนองบัวที่ครับ ครับเพิ่นมาจากหนองบัวลำพูครับปู่ฤาษีเทพอินทาครับ นี่แหละครับทะเบียนรถสวยครับทะเบียนรถปูครับปู่ฤาษีเทพอินทาครับ ทะเบียนรถสวยครับหนึ่งห้าศูนย์เก้าครับ นี่แหละครับท่านผู้ชมมาเบิงปูดีใจครับปูดีใจครับมาเบิงครับ มาเบิงไก่ๆครับมาเบิงไก่ๆปูดีใจหลายครับ
แม่นจ้ะ
ปูดีใจหลายครับพี่น้องครับ
ใจหลายสิได้เข้าวัดแล้ว
ครับปูดีใจหลายสิได้เข้าวัดนี่ครับ
โปรยดอกไม้ไปนี่คือเงินสิเข้าวัดอย่างเดียว
ครับ เงินไหลนองทองไหลมาสันปูดีใจแห้งครับเบิงเบิง โทษด้วยครับเด้อเอาคนสวยๆที่หาบนี่ก็ได้ครับนี่แหละครับครับ เอา นี่แหละครับเบิ้งทางส พาโชคพี่น้องเห็นทุกสิ่งทุกอย่างครับ
สาธุสาธุสาธุเมื่อนี้เป็นมือสันวันดีเมื่อนี้ลูกหลานได้จุดธูปสามสิบหกดอกพร้อมทำขันห้าขออัญเชิญปู่กุดแห่พันตีไกรสอนปูริสุโธมาสถานที่อยู่วัด
ป่าบุรพา
ป่าโบรพาวันมันบอก
บุรพาราม
บุพารามครับ
โบรพารามขออัญเชิญขอให้มาเปิดโศกเปิดทรัพย์ขอให้เปิดประตูเวียงเปิดประตูวังขอให้ลูกให้หลานได้โศกได้ทรัพย์ให้เถิกสามตัวบนสองตัวล่างนะอีพอเด้อ
สาธ
ใหุ้ลูกหลานปูรวยทุกคน
สาธุ
สาธุอัญเชิญอัญเชิญ ขอให้ ภูมิเจ้าแม่ธรณีภูมิที่ภูมิท่านภูมิวัดภูมิว่าขอให้พระแม่ธรณีจงเป็นสักขีพยานอาสาธุ
สาธุ
รวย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 อ่ะ
สาธุสาธุ
เปิดโซ่เปิดล้านตัวบาทดี
นี่แหละครับปูดีใจครับ
หนึ่งสามสามโตพุละ
โปรดสังเกตนะครับผู้คนโชคดีแล้วครับปู ปูมาผ่านล่างเพิ่นครับพี่น้องครับ นี่แหละครับผู้เพิ่นโชคดีงวดที่แล้วแล้วครับหนึ่งเก่านะครับ ตอนนี้เพิ่น ปูมาสัมผัสปูมาผ่านล่างเพิ่นครับ ปูดีใจแห้งว่าท่านครับ นี่ก็คือพิธีเปิดโชคเปิดลาภครับ
ฮะ เมื่อนี้ลูกหลานปู่ต้องรวย
รวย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 ทุกผู้ทุกคนทุกผู้ทุกนามครับ
เอามา เอาไปบ้าง ปล่อยเลยไป เจ้าเลยจัดการเลยข่อยบางแง้งเพิ่นก่อนเพิ่นมาอยู่น้ำข่อยมันนักเบื่อมึงอีด่ามันนะ ว่าจะซุกไปนี้ ไปพรมันวะ มันนายอีด่ากูเบื่อมึงคนนะ มันเมาดูมันนะ
สาธุสาธุ สาธุสาธุ เก็บบ่ดอกไม้น้ำเด้อพี่น้องก็อย่าเอาแต่เงินนะ <laughs> ครับตอนนี้ผู้ปล่อยท่านแล้วครับ ผู้ปล่อยท่านแล้วครับ ตอนนี้ผู้ปล่อยท่านแล้วครับ ครับตอนนี้เพิ่นปล่อยท่านครับพี่น้องครับผู้ปล่อยท่านแล้วครับ
เอามาจากมือปูนี่ล่ะมันยังมันเอาจากมือปูนี่ล่ะมัน
เก็บเอาดอกไม้น้ำเลยเด้ออย่าเอาแต่ เออ สาธุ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 
สาธุสาธุโอ้ยบายเนี่ยปูบายมือนะค่ะสาธุเต็งเต็งเฮงเฮง
ปูว่าตัวใดก็ว่างนึงหัน
วิธีวิธี
ปูว่าตัวใดก็ว่างนึงหัน
เกิดตั้งมาเด้อปูเด้อเด้อเด้อปูเด้อเป็นเป็นมิ่งขวัญของลูกของหลาน ให้ดีได้มีใจบุญน้ำปูน้ำให้มีใจบุญ
ตัวใดล่ะ
อ่าลอตเตอรี่นะครับลอตเตอรี่ที่เพิ่นโปรยมาพอดี มันตกมาใส่แอดพอดีนะครับแต่เลยได้นะครับ มีเลข
โอ้ได้ลอตเตอรี่ตัวนี้ไหม
แปด ได้ลอตเตอรี่แล้วนี่แปด
เพชรจันทร์ได้ลอตเตอรี่แล้วบาทนี้
แปดสองครับพี่น้องอ่ะมันเดี๋ยวลงมาได้นะเดี๋ยวเดี๋ยวเขาเปิดเบิ่งอีกทีนึงแต่ว่าพออ่านได้อยู่ แปดสองห้า หกสี่หนึ่ง แปดสองห้าหกสี่หนึ่งเด้อพี่น้อง เนี่ย แอดมินได้พอดีนะครับคนวานมามัน เป็นปุ๋ยมานะมันมันถูกใจแอดมินพอดี แปดสองห้า หกสี่หนึ่งนะครับเด้อ
นี่แหละครับคือขบวนแห่ปู่กุดแห่ครับ บรรดานางล่ำกับสีแดงทั้งหมดเลยครับพี่น้องครับ มีการโปรยท่านมีบางคนก็ได้รับลอตเตอรี่ได้รับเงินรับทองไปมากมายครับ ครับตอนนี้เพิ่นก็โปรยท่านไปเรื่อยๆครับพี่น้องครับ
เด้อแชร์เด้อคุณผู้ชมแชร์เยอะๆนะครับเดี๋ยวตัวเลขเดี๋ยวจะให้เด้อ
โอ้คุณแม่คือได้หลายแสนนอหอบเลย ขอให้แอดมินจักกันแน่ท่อลอตเตอรี่เอายิบให้แน่ยิบให้แน่ครับขอบคุณครับ ครับตอนนี้แอดมินก็ได้แล้วครับนี่
ได้ละจ้าลอตเตอรี่
ครับ ได้โชคได้ลาภแล้วเด้อแอดมินก็ได้ อะได้โชคได้ลาภแล้วเด้อนี่
ตัวไหนล่ะท่านสอ
ว่าท่านได้เห็นแต่ว่า
เจ็ดห้าสองท่านสอ
ว่าโอ้เจ็ดห้าสองครับ
เอาของท่านสอเก็บไว้เจ็ดห้าสอง
โอ้เจ็ดห้าสองตัวนี่ไหม เจ็ดห้าสองเด้อ
เก้ากำลังอ้อๆเลยนะคะ
โอ้โห
นี่คือเจ้าภาพนะครับนี่คือเจ้าภาพนะครับนี่คือเจ้าภาพ
นี่แหละครับ นี่แหละครับคือเจ้าภาพผู้คนโชคดีครับที่ปูพานล่างคนนี้แหละครับ โอ้ยเอาจักใบกันเถอะ ได้ตัวใดน้อนี่ โอ้ได้สองเจ็ดหนึ่ง
ศูนย์เจ็ด ห้าเก้าห้าเก้า ชัดเจนดีอยู่นะครับโอ้น่ะ
เออห้อยเอาจักใบก่อนเถอะ
คนมักบ้านมาให้แอดมินแม่แอดมินบ่ได้ เก็บเอาได้มันมาเอง นี่แต่เด็กงามพี่น้องอันอันนี้ได้ได้มา
ครับนี่ของแอดมินครับได้แล้วครับศูนย์ห้าเก้าครับ ได้ศูนย์ห้าเก้าอันนี้ว่าได้ไปแย่งเล็กน้อยนะครับเด้อแต่ว่าอัน
บ่ได้ญาติเป็นวานมาถึงพอดีไหม <laughs> บ่ได้ญาติบ่ได้ญาติ
<laughs> ว่าได้ญาติเล็กน้อยเด้อพี่น้องเด้อโปรดเข้าใจ
เป็นวานมาถึงมาพอดี อ่าเลขตัวต่อไปนะครับตัวต่อไปตัวต่อไป ได้หลายอันว่ามาหันแม่เป็นวานมา เก้าเก้าศูนย์ แปดหนึ่งสามมาท่าน เก้าเก้าศูนย์แปดหนึ่งสามเด้อ อีกอันหนึ่งอันสุดท้ายนะครับเนาะ
ขอโทษพี่น้องหลายๆนะครับเด้อบางที่อาจจะเวียนหัวหน่อยครับ
วานมาอ่ามาถือตัวแอดมินพอดีนะครับก็เลยได้ จอกับโยกเยกโยกเยกเด้อพี่น้องถือขากล้องมัน ถือถือยางเนาะอาจจะบ่นิ่งอะไรนะครับ
นี่แหละครับท่านผู้ชมคือขบวนแห่ปู่กุดแห่ครับ ขบวนต้อนรับปู่กุดแห่เฮายิ่งใหญ่เลยครับอลังการครับบรรดานางรำมีแต่สีแดงมากครับ
ไปเลยลูกไปยากไป
เอาเอาญาติผู้ใดญาติเก่งได้เด้อ
เก้าสี่สองแปดหนึ่งสาม อ๋อเดี๋ยวตอนนั้นจะต้นไม้เนาะพี่น้องเนาะ โอ้ตอนนี้แอดมินยางถอยหลังนะครับเพื่อน เขาเลยยางไปทางหน้าเลย <laughs> ก้าวถอยหลังได้นี่
ก้าวถอยหลังอย่างเดียวเด้อคุณผู้ชมนะครับ
งวกงวกเบิ้งข้างหลังเดียวเด้อ
เปิดไฟท้าย
อย่าส้นกันเด้อบรรดาแอดมินก็ได้
เปิดไฟท้ายเด้อด้านหลังนะครับ
เปลี่ยนจังหวะครับพี่น้องเปลี่ยนจังหวะ อีกจักน้อยเขาเบิ่งแนวทางตัวเลขเด้อพี่น้องสังเกตนะครับ แต่ว่าแอดแอดก็บอกได้อยู่แต่มันก็เป็น
โอ้พ่อพันหมอลำสิง
โอ้นางรำหน่อย
งามงามงาม
โอ้บรรดาร่างล่ำกับ แย่งกันรับป่วยท่านพี่น้องครับ
โอ้นั่นมาแล้ว
โอ้ยเย็บจากใบแน่เนี่ยโอ้
เก็บเอาอย่างเดียวตัวเนี่ย
โอ้อันนี้แอดมินเอาจากใบกันเถอะนี่ แม่นหยังเนาะนี่ศูนย์ศูนย์
โอ้เยี่ยมให้แต่แม่เนาะ
เจ็ดศูนย์ศูนย์
เบิ่งเลขไทย นางรำน้อยอ่านางรำน้อย
ศูนย์ศูนย์
โอ้ศูนย์ศูนย์
<laughs> เจ็ดศูนย์ศูนย์นะท่าน เอาศูนย์ศูนย์ก็เป็นศูนย์ได้
จะสวดตาผมนะครับเด้อ
มุดไปแล้วครับมุดไปแล้วตอนซ้อนที่นิสานมุดไปกลางขบวนแห่พุ่น
ครับ ปูมาพานล่างเจ้าภาพนี่ครับอันนี้ปูปูมากับเพิ่นนี่ครับผู้เพิ่นเป็นเจ้าภาพนี่นะครับ
ห้า
ร้านได้บ่
หกสี่
ได้ได้มึงเป็นลูกหลานกูมึงก็ได้ หยุดหยุดหยุด
ไม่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 
ได้อีหลีเห็นบ่
ได้ตัวไหนล่ะครับเป็นเจ้าจะมา แปดสองหนึ่ง แปดสองหนึ่งครับแปดสองหนึ่ง ของเอสซี่ครับ อันนี้ปูนะครับเด้อนี่ปูคนมากมากกับเจ้าภาพนี่แหละครับ
หลายตัว
ปูกับเจดาเนี่ยครับปูกับเจดามาน้ำกันครับพี่น้องครับ
เออดีดีนะ
ปูคนมาเพื่อเพื่อเจดาจมดูท่าน
มึงก็ได้หลายคือกัน มึงเตรียมเอา ประมาณที่ไหน
ผมได้ มึงเอาเรื่องครับเนี่ยโอ้ได้หาหนึ่งครับหาหนึ่ง หาหนึ่ง
เจ๊จินดาก็สิเช่าลอตเตอรี่น้ำอยู่เด้อ
ห้าสอง หกห้าสอง ห้าหนึ่ง สามห้าโอ้ครับได้ ในวันในวันทัน โอ้ในวันทันของตัวเลขครับหาหนึ่งหาสองสามห้าโอ้หาหนึ่งหาสองสามห้าผมได้ผมได้อ่ะ
ยังถอยหลัง
เอาเป๊ะเลย
เป๊ะนะครับ
นี่แหละครับบรรดานั่งล่ำตอนนี้ก็ใกล้สิถึงแล้วครับ ใกล้สิถึงเป้าหมายแล้วครับ ครับตอนนี้ก็ที่ถึงบริเวณวัดแล้วครับพี่น้องครับตอนนี้ บรรดานางรำเพิ่นก็จวนที่ถึงที่แล้วครับ
ยังไงคนเลี้ยงออกมาจุด
ระยะทางยังไกลอยู่ครับ
เสียความก็เป็นจังซี่ ที่เป็นตะก้อนว่าเป็นดอกเตี้ย ไปไซบ่หาวแม่บ่คือเมื่อก่อน บ่อยาก โอ้คนน่ะนั่งอยู่ แกเห็นนี่แล้ว นั่งอยู่คนละสวยบ่สวยคนบ้านที่ สวยอยู่ นางกับพ่อหาวคือกัน ไม่มีตังเลย
เอาผ่านขบวนมาถึงบริเวณวัดแล้วนะครับตอนนี้เลี้ยวซ้าย เลี้ยวซ้ายก็จะเวียนขวานะครับรอบศาลาการประเรียนสามรอบ
จามมาทางนี้แน่นี่โอ้นี่ได้แล้ว
นะเป็น บรรยากาศที่สนุกสนาน ม่วนซื่นโฮเซลครับเต็มที่ครับทุกท่านแสดงออกได้เต็มที่เลยนะครับเพราะว่า องค์ปู่ท่านนั้นนี่ชอบสนุกสนานมากครับ เพิ่นบ่มักมิดมิดเพิ่นบ่มักเงียบเงียบเนี่ยครับ ชัยโยโห่ร้องได้ตามสบายครับ
หนึ่งสี่ครับหนึ่งสี่ครับพี่น้องครับ
ชัยโยโห่ร้อง ตลอดระยะเวลาเคลื่อนขบวนผ่านนะครับ ร่วมรำร่วมฟ้อน ชมบารมีปู่ครับเสริมบารมีปู่เด้อ สาธุนะครับ อัญเชิญหลวงปู่ มาชมลูกชมหลาน ตอนนี้ลูกหลานนั้นนะครับได้พร้อมใจ น้อมจิตน้อมใจนะครับมาสร้างบุญสร้างกุศล เพื่อถวายองค์หลวงปู่ครับ เอาหาก ปู่ทราบด้วยญาณวิถีใดๆก็ตาม รับทราบและรับอนุโมทนา ในบุญกุศลที่ลูกหลานได้กระทำขึ้นในวันนี้ และขอถวาย ให้แก่หลวงปู่กุดแห่ ถวายให้แก่หลวงปู่ตาทิพย์
อันนี้เป็นทะเบียนรถปูนะครับเด้อทะเบียนรถปูครับ
เพื่อเป็นบุญเป็นกุศล เพื่อเป็นความสุขความเจริญ
หกหนึ่งเก้าครับหกหนึ่งเก้าครับ
ของลูกของหลานที่มาร่วมกันทำในวันนี้เด้อ
เก้าครับ
สาธุนะครับข้าแต่องค์หลวงปู่ ข้าแต่องค์หลวงปู่นะครับพันตรีไกรสอนปุริสุโธ หรือในรู้จักลูกหลานรู้จักในนามปู่กุดแห่ วันนี้นะครับลูกหลานได้พร้อมใจกัน มาสร้างบุญสร้างกุศลถวายให้กับหลวงปู่แล้ว หลวงปู่ทราบด้วยญาณวิถีใดๆก็ตาม โปรดจงรับทราบและรับอนุโมทนา ในบุญกุศลที่ลูกหลานได้ร่วมกระทำและสร้างขึ้นถวายทั่วประเทศ
นี่แหละครับท่านผู้ชมคือขบวนแห่
ทั่วโลก ที่กำลังตั้งจิตอธิษฐาน
ต้อนรับ พันตรีไกรสอนปุริสุทโธครับ
ร่วมบุญร่วมงานถวาย
วัดกุดแห่ครับปู่กุดแห่เฮาครับตอนนี้ก็ได้มาถึงวัดบูรพารามแล้วครับ
บุญให้กับหลวงปู่นั้นนะครับขออำนาจบารมีความศักดิ์สิทธิ์ของหลวงปู่
เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ
จงดลบันดาลให้กับลูกหลานทุกๆคน
ตอนนี้ขั้นตอนขบวนแห่ก็กำลังแห่รอบๆวัดอยู่ครับเดี๋ยว
ที่ได้เอ่ยมาแล้วนะครับขอได้ประสบแต่ความสุขความเจริญ
ขั้นตอนต่อไปก็คือที่ ขั้นตอนประดิษฐานครับ
โชคสมหวัง กันทุกคนเพื่อที่จะได้
ตอนนี้ก็ต้องรอสักพักนะครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็จะพ่อแค่นี้แหละครับขอบคุณพี่น้องหลายๆครับที่เข้ามารับชมรับฟังครับ
มาร่วมกันสร้าง ร่วมกันทำบุญถวายให้กับหลวงปู่ในคราวต่อไป
พ้อกันในคลิปใหม่
นะครับขอเป็นบุญเป็นกุศลร่วมกันครับ
พ้อกันในคลิปหน้านะครับเด้อถ้าถูกใจก็อย่าลืมฝากซับสไครบ์กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่พลาดจากรายการดีๆของทางช่องขอบคุณครับสวัสดีครับ
สาธุขออนุโมทนา สาธุสาธุ สาธุสาธุครับ